การขนส่งทางอากาศมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมของโลกสำหรับประเทศไทย การขนส่งทางอากาศถือเป็นอีกหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศของเรา และหากเราอยากจะพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศ ให้สามารถเชื่อมโยงทุกภูมิภาคบนโลก จะทำได้จริงหรือ และจะทำอย่างไร เรามีคำตอบครับ กระทรวงคมนาคมได้เร่งกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการขนส่งทางอากาศ โดยมอบหมายให้สำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจร สนข จัดทำแผนพัฒนาการขนส่งทางอากาศของประเทศไทยระยะ 15 ปี พุทธศักราช 2562 ถึง 2576 เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์การเป็นศูนย์กลางธุรกิจการบินระดับโลก หรือ To be a world class hub for aviation business ดูยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ยากนะครับ หากจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจการบินระดับโลก สนข ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาการขนส่งทางอากาศไว้ 5 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านการพัฒนาระบบท่าอากาศยานและโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยง เราต้องพัฒนาและใช้ประโยชน์ท่าอากาศยานเพื่อให้บริการแก่ผู้โดยสาร และระบบโลจิสติกส์เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารท่าอากาศยาน โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคเอกชน จัดระบบการจัดสรรเงินลงทุน และบำรุงรักษาอุปกรณ์แก่หน่วยงานราชการ และพัฒนาท่าอากาศยานสำหรับ General Aviation 2. ด้านการพัฒนาธุรกิจสายการบิน และธุรกิจสนับสนุน เราจะต้องปรับปรุงกลไกการบริหาร และให้บริการภาครัฐ ให้ส่งเสริมแก่ภาคธุรกิจการบิน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า ส่งเสริมกิจกรรม General Aviation และ Business Aviation พัฒนาธุรกิจซ่อมบำรุงอากาศยาน และชิ้นส่วนอากาศยาน และพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน ให้ยกระดับการผลิตไปสู่ระดับ Tier 1และระดับ Tier 2 3. ด้านการพัฒนาบริการการเดินอากาศ พัฒนาศักยภาพในการรองรับเที่ยวบินของระบบการเดินอากาศของไทย และความปลอดภัยให้สอดคล้องกับแนวโน้มการเติบโตของความต้องการการเดินทาง และการขนส่งทางอากาศในภูมิภาค 4. ด้านการพัฒนากลไกการกำกับดูแลและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดแนวทางกำกับดูแลด้านเศรษฐกิจให้ชัดเจน และครอบคลุมทุกองค์ประกอบของธุรกิจการบิน โดยอยู่บนพื้นฐานของการแข่งขันอย่างเสรี และเป็นธรรม และยกระดับกลไกการกำกับดูแลด้านเทคนิคให้มีมาตรฐานเหนือกว่ามาตรฐานของ ICAO โดยพัฒนาโครงสร้างองค์กรกำกับดูแล และปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ให้มีความเป็นอิสระ และมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจการบิน 5. ด้านการพัฒนาบุคลากรด้านการบิน ปรับปรุงมาตรฐานหลักสูตร สิ่งอำนวยความสะดวก และครูการบินให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ตลอดจน ปรับปรุงศักยภาพของบุคลากรการบิน ให้มีทักษะทางภาษา และมีความรู้ด้านเทคนิคที่ทันสมัย สิ่งที่จะทำให้การดำเนินการภายใต้แผนพัฒนาการขนส่งทางอากาศของประเทศระยะ 15 ปี พุทธศักราช 2562 ถึง 2576 เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้นั้น เราต้องมุ่งปรับกระบวนทัศน์ในการบริหารจัดการหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีเป้าหมายร่วมกัน รวมถึงบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคเอกชน เน้นการเสริมการดำเนินงานเชิงรุก ภายใต้นโยบายส่งเสริมการแข่งขันเสรีและเป็นธรรมในธุรกิจการบิน รวมถึง การปรับโครงสร้างสาขาการขนส่งทางอากาศ เพื่อให้การกำกับดูแลเป็นอิสระจากฝ่ายนโยบาย ด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายการขนส่งแห่งชาติ เพื่อกำหนดนโยบายการขนส่งในทุกรูปแบบ รวมทั้งด้านการบิน เพื่อพัฒนาให้ไทยก้าวสู่การเป็น World Class Hub for Aviation Business อย่างเต็มภาคภูมิ